ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดง อรรถกถา ดังองค์สมเด็จพระสัมมาพระสัมมาก็คือความไม่รู้ ถ้าเป็นสำนักพิมพ์แห่งวิชา ซึ่งมีบรรณาธิการก็คือคิด จะผ่านพ้นความล้มเหลวไปสู่ความสำเร็จ เขาเนี่ยตั้งใจสิบห้าวัน อ่าคือจริงๆเนี่ยตั้งในคณะสงฆ์เนี่ยมีกฎว่าการจะบวชพระสงฆ์ปัจจุบันเนี่ยจะต้องบวชสิบห้าวัน ก็ตั้งใจสิบห้าวันตามเดิมแต่ก็บอกเขาทั้งสองว่า ถ้าปฏิบัติแล้วมีศรัทธาจะบวชต่อจะปฏิบัติต่อ ก็แล้วแต่โยมไม่ได้บังคับ แต่ถ้ามีคนถามว่าถ้าเกิด ตำรวจ หรือบ้านเมืองเรียกอ๋อบอกก็ไปได้เลยไม่มีปัญหาอะไร ก็สามารถลาลาศีล ลาออกจากบวชชีพราหมณ์เนี่ยจากโยคีเนี่ยออกไปที่ตำรวจได้เลย อาตมาเห็นเห็นรู้แล้วก็รู้ว่าเป็นคนที่มีมีคดีอยู่มีข่าวอยู่ก็เลยนั่งคุยกัน ก็เตือนไปเตือนไปในหลายๆหลายเรื่องที่ว่าจะต้องเจออะไรบ้าง ก็เขาก็เข้าใจ เพราะว่าอาตมาเองเนี่ยมีวัดที่สวนผึ้งเนี่ย ก็เพื่อจะเป็นที่ที่ปฏิบัติสมถะวิเวก วิปัสสนากรรมฐานอยู่แล้วต้องเดินธุดงค์ขึ้นเขาอยู่แล้ว ชายแดนมีทหารดูแลจ้ะเราไม่สามารถข้ามได้ แล้วก็ที่เราไปเนี่ยคือเดินไปตามเขาเนี่ยอยู่ได้ คืนหนึ่งต้องเดินลง เพราะว่าทหารเขาจะมาให้เราพัก ค้างคืนไม่ได้ให้อยู่หลายวัน แล้วก็เราข้ามแดนไม่ได้เพราะว่ามีทุกด่านมีทหารหมด เดินจากราชบุรีไปขึ้นเขาแล้วลงมาลงจากเขาลงมาแล้วก็เดินไปต่อที่กาญจนบุรี เวลานอนก็ผูกกดนอน ข้าวข้าวทานในมื้อเดียว รองเท้าไม่ใส่ เสื้อผ้ามีแค่สองชุด แล้วก็ผูกกดนอนแล้วก็นอนถ้ำนั้นก็มีแต่โลงศพมีแต่เก็บโลงศพโบราณ นั่นคือที่ที่เราปฏิบัติ